ได้สี่หนึ่งแผ่นกับปากกาธรรมดา ชื่อ นามสกุล อายุ วันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้อง อีเมลเฟซบุ๊กก็ไม่ต้องนะเฉพาะชื่อกับอายุ เออ เขียนแล้วส่งต่อ เรียงไปเรื่อยๆชื่อจริง ได้เลย ชัวร์หรือเปล่าเนี่ย พี่เลี้ยงครับโซฟากับพี่ชุดนี้ขยับติดนู่นเลย ครับเอาแถวนี้ได้ขยายไปได้ฝั่งนี้ได้นั่งขยายออกไปได้นะ ขยายออกไป เขียนลงไป